ทำบุญเผื่อทุกๆคนในทีมนะครับ เฮ้ย แอคจังอะ ถ่ายรูปหนึ่งสองสามเปลี่ยนแอค หนึ่งสองสาม
กล้องไม่เห็น
วิดีโอ
มือค้าง
เฮ้ยกล้องอยู่ไหน
มือค้าง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ้า
ของจริงอันเนี้ย
ทำไมนะ
ร้อน
แล้วดูบรรยากาศ
เป็นไงร่มรื่นไหม
ไม่ไหววะ